ทุกคนเห็นทะเลไหม สีฟ้าฟ้า แล้วคนนั่งอยู่เห็นไหมนี่คือบ้านใหม่รีสอร์ทหาดทรายรีทุกคนเลิศมากเป็นรีสอร์ทที่เลิศมากฉันอยู่ในห้องค่ะทุกคนนี่ค่ะ บ้านใหม่รีสอร์ทและหิวมากพอดีได้แกงมานะฮะซื้อแกงถุงมาต้องมากินที่โรงแรมที่รีสอร์ทแห่งนี้ให้ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมแกงใต้ร้านป้านภพาเนี่ยอร่อยมากนี่ฉันกินทีละอย่างนะแกงเหลืองแกงส้มต้มออมีหมดเลยนะฮะผักเหลียงผัดเหลียงแกงเหลืองแกงอะไรอ่ะเหม็งมะพร้าวแล้วก็ ออ อะไรนะ ผัดเผ็ดคั่วกลิ้งก็มีทุกคน นะฮะหกถุงหกอย่างทุกคนเนี่ยฮะ มากินกันนะฮะทุกคนอร่อยมากเดี๋ยวจริงๆอยากจะออกไปถ่ายทะเลด้วยเอาไหมไปออกเลยไหมไปได้เห็นบรรยากาศว่าเราอยู่ในรีสอร์ทบ้านใหม่ที่อยู่ติดกับทะเล นี่ฮะทุกคน ว้ายทะเลดูสิทุกคนคืบก็ทะเลศอกก็ทะเลทุกคนฮะ นี่ฮะ เลิศมากทุกคนนี่ดูสิ เลิศไหมนี่บรรยากาศ นี่ฮะ ว้ายตายแล้ว ที่นี่จะเป็นแบบ สั่งอาหารได้เลยนะฮะทุกคน นี่ฮะ เลิศมากทุกคน เห็นไหมข้ามไปเกาะตรงนั้นก็ขาวๆเห็นไหมแค่คืบเดียวก็ถึงแล้วทุกคน นี่คือบ้านใหม่รีสอร์ททุกคนจ๋ามาดูความ popular ของที่นี่นะ ดูสิ บรรยากาศเลิศเลอ perfect มากๆนี่ฮะ เห็นไหมสดๆร้อนๆออกมานะฮะ นี่บรรยากาศ นี่ฮะ สวยมาก นี่ฮะทุกคน สวยไหม อืม จ้า นี่ร้อนอ่ะดูกันเข้าไปให้พอทุกคนร้อนๆนี่ฮะศาลกรมหลวงชุมพรเสด็จเตี่ยอยู่ตรงนี้กิโลเดียวทุกคน นี่ฮะ ตรงนั้นเลยทุกคนที่เดินมาไม่ไกลเลยทุกคน อือฮึ รถมากทุกคน ดูสิสวยมากเดี๋ยวเราเดินไปสุดตรงนู้นเนาะเย็นๆก่อนเนาะ นะฮะ เนี่ยหาดทรายรีทุกคน สวยมาก ตรงนู้นจะเป็นแนวแบบโขดโขดหินหน่อยนะทุกคนแต่ตรงนี้มันจะเป็นความเป็นทรายอะนะฮะนี่ฮะ รีสอร์ทสวยมาก รถมากทุกคนต้องมานะฮะบ้านใหม่รีสอร์ทเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นจะเป็นอีกเป็นหลังๆนะ อันนี้เป็นทางที่เราเดินมาเมื่อกี้เลียบชายฝั่งมาเลยนะฮะทุกคน นี่ฮะ อุ้ยเยอะแยะมากมายนะฮะ แบบทำเลทองมาก นี่ฮะ บ้านใหม่ ไม่ใช่บ้านใหม่สิ น้องใหม่ นะฮะ โรงแรมน้องใหม่ Hotel ก็คือน้องใหม่ เอ่อทรายรีใช่ไหมถ้าเกิดเราไป search ใน Google อ่ะ มันจะขึ้นว่าน้องใหม่ทรายรีสอร์ทนะฮะทุกคน เป็นแบบ ร้านอาหารด้วยโรงแรมด้วยทุกคนจะอาทะเลสดๆฮะ สดๆฮะนี่ฮะ นะฮะ มากเลยอ่ะทุกคนดู เลิศงามมาก อ๋อ นี่ฮะทุกคนดูบรรยากาศเลิศมาก เป็นรีสอร์ทที่แบบเลิศที่สุดในในในนี้แล้วแหละเออจะบอกให้ดูสิ เดินมานี่คือแบบหายเหนื่อยเลยทุกคนเจอรีสอร์ทเลิศๆแบบนี้โลกต้องรู้ฮะ ทุกคน ดูสิเลิศมากนะฮะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศเพิ่มเติมนะฮะทุกคนเอาเท่านี้ก่อนทุกคนเนี่ยฮะ เป็นหลังๆอย่างนี้เลย มีต้นมะยมด้วยทุกคน เนี่ยฮะห้อง นี่ฮะทุกคนแอร์เย็นฉ่ำนะฮะ เลิศมาก อ่ะดูทีวีไปทุกคน นี่ฮะ บรรยากาศเมื่อกี้ทะเลเห็นแล้วนะทุกคนจ๋า นี่ด้านนอกนะครับอ่ะอีกรอบหนึ่งด้านนอกเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันตอนเย็นนะร้อนมากนะครับเดี๋ยวไปดูลมไปดูคลื่นกันให้ละเอียดยิบเลยทุกคนนะครับ อ่านี่เตียงนอนหรูรีสอร์ทน้องใหม่นะฮะโรงแรมน้องใหม่น้องใหม่ไซรี รีสอร์ทนะฮะน้องใหม่จริงๆในเวลาเราเปิดไปหาใน Google มันจะขึ้นว่าน้องใหม่ทรายรีสอร์ท ถูกไหมฮะมันเหมือนกับทรายรีสอร์ทอะ น้องใหม่ทรายรีสอร์ทจริงๆมันน้องใหม่ Hotel หรือน้องใหม่ทรายรีรีสอร์ทประมาณนั้นนะฮะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไว้โพสต์คลิปนี้กันแล้วนอนพักก่อนทุกคนเอาแรงนะฮะ